3 2 1 Test Test แต่ว่าสิได้ยินบ่นะครับ
เอาเป็นหยังคือบ่ได้ยินอยู่ไกลปานนี้
มีไหมวะ 3 2 1สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมนะครับบีนะอันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับคลิปแรกเลย ที่ ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรดีอะเนาะ ก็เลยกะว่า จะพาไปเที่ยวพาไปนู่นไปนี่นะครับวันนี้ ที่เราจะไปกันคือเขื่อนห้วยหลวงนะ ที่เราจะไปกันคือเขื่อนห้วยหลวงวันนี้ ไปกันแค่2คนก็มีผมนะครับ แล้วก็พ่อนะครับเป็นคนขับรถให้นะ ตอนนี้ก็ออกบ้านมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา 4 โมง เย็น 30 ครึ่ง 4 โมงเย็นครึ่งนะครับ ไกลไหมพ่อ ไกลปะ
ก็ ประมาณ10กว่ากิโล
ประมาณ10 กว่ากิโลนะครับเขื่อนห้วยหลวงจากในตัวเมืองนะ ก็ยังไงก็ ถ้าถึงเขื่อนห้วยหลวงแล้วเดี๋ยวยังไงเราตัดภาพไปอีกทีเลยนะครับ เอาละ เอาละครับตอนนี้เราถึงหน้าปากทางเข้าของเขื่อนห้วยหลวงแล้วนะเมื่อกี้เพิ่งจะเลี้ยว จากทางเลี้ยวมาเลยตรงสี่แยกไฟแดงนะที่ขึ้นว่าป้ายเขื่อนห้วยหลวงไว้แต่เราลืมถ่ายไว้นะครับ เขื่อนห้วยหลวงก็เป็นแบบ สถานที่นะครับของท่องเที่ยวของคนในจังหวัดอุดรธานีครับอันนี้อยู่ตำบลหนองวัวซอนะทางไป หนองบัวลำพู
ทางมาหนองบัวลำภู
ใช่ทางมาหนองบัวลำพูนะครับ ส่วนใหญ่ ถ้าคนอุดรแบบ เลือกที่จะเที่ยวอะไรแบบใกล้ๆอะไรเป็นส่วนใหญ่ก็จะมาเขื่อนห้วยหลวงกันนะครับมาแบบมาถ่ายรูป มาชมวิวกันนะครับ ถ้าคลิปแรกนี้ <laughs> กล้องสั่นหรือ เสียงไม่ชัดหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีเป็นคลิปแรกนะเราก็แบบอยากลองถ่ายนู่นถ่ายนี่ดูนะครับตอนนี้เราก็ กำลังเข้าไปทางในเขื่อนในทางเขื่อนห้วยหลวงนะครับเขื่อนห้วยหลวงนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับถ้าเกิด คนผู้ชมนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะครับ จังหวัดอุดรธานีเรายินดีต้อนรับอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราขอ นั่งรถสักครู่นะครับขอนั่งรถสักครู่นะ เดี๋ยวยังไงถึงเขื่อนห้วยหลวงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีโอเค เอาแล้วนะตอนนี้ ผมกับพ่อนะครับก็ได้มาถึงเขื่อนห้วยหลวงกันแล้วนะครับ นั่งรถมามันก็ไม่นานนะมันก็แป๊บเดียวนะครับนี่ วิวข้างหลังเห็นไหม นี่คือเขื่อนห้วยหลวงของจังหวัดอุดรธานีนะเป็น เขื่อนประจำของที่นี่เนาะนะ
แม่นแม่น
เขื่อนประจำจังหวัด
แม่นแม่นแม่น
นะครับ ผมมานี่ก็มีคนอยู่ประมาณ 2-3 ครอบครัวก็มา 2-3 คันรถนะครับ เดี๋ยวยังไงเรา ออก ไปดูวิวข้างนอกกันนะว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะ นี่ก็มีคนมาเหมือนกันนะเนี่ย ใครจะขี่มาก็ขี่เข้ามาเลยนะครับยามไม่ได้ว่าอะไร นะครับ นี่ถึงแล้วแหละเดี๋ยวลงไปดูวิวกันนะครับไป นี่เราออกมาจากรถแล้วนะตอนนี้ เราอยู่ข้างนอกเราอยู่ เขื่อนแล้วโอเค ไม่รู้จะพูดยังไงดีพูดไม่ค่อยถูกคลิปแรก อันนี้ก็เป็นวิวของเขื่อนนะครับ ภาพอาจจะมนๆนิดนึงนะเพราะว่า ผมถ่ายคลิปย้อนแสงกันตอนนี้กำลังเดินไป ตรงไหนนะเขาเรียก อ๋อเดินไปเสาสันเขื่อนนะครับตอนนี้ แต่มาตอนช่วงเย็นๆนะครับจะดี อากาศดีแต่แดดแรงไปนิด นะครับ นี่ดูวิว เดี๋ยวเราเดินไปเสาสันเขื่อน ตะกี้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งเลยครับนี่ ผมเพิ่งเคยมาเขื่อนห้วยหลวงครั้งแรกนะอันนี้ผมไม่เคยมาเลยนะครับเนี่ย มีแต่พ่อเคยมาพ่อจะ พามาถ่ายอะไรแบบนี้นะเป็นคลิปแรกนะครับคลิปแบบทดลอง Test นะครับ อันนี้เป็นการมาครั้งแรกของผมเลยของเขื่อนห้วยหลวงนะ ตั้งแต่เด็กจนโตเกิดมาอยู่อุดรเนี่ยไม่เคยมา เขื่อนห้วยหลวงสักทีเลย อากาศก็ดีนะ โอ้ดูดิ พ่ออันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอย่าง นี่ <laughs> เครื่องสูบน้ำบ่
กำจัดผักตบชวา
อ๋อเรือ กำจัดผักตบชวานะครับ ดู โอ้ทุกคนอากาศดีมากดูดิ โอ้แดดกระจา ภาษาอีสานห้อย แยงตาแบบนี้แดดแยงตา ภาษาอีสาน คันแม่นทะเลคือสิดีเนาะ พอ เขาสิกลับตอนไหนนี่ สักพัก อากาศค่อนข้างดีนะครับตอนนี้ มันเป็นช่วงวันหยุดพอดีเลยก็เลยว่างออกมาถ่ายนะวันนี้ แล้ววันนี้เพิ่งไปแคส บทนักแสดงของซองดูฮีเสร็จด้วยนะครับ ก็เลย ว่างมานะครับ ตอนไปแคสก็นั่งรอแคสอยู่ 5-6 ชั่วโมง <laughs> ไม่ถึงหรอก ไปตอนเที่ยง ได้แคสตอนบ่าย 3นะครับ นั่งรอคนอื่นเขาแคสเสร็จนะ ทีนี้ก็เหลือแค่รอว่าประกาศผลว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน แค่นั้น นะครับ วิวสวยมาก ใครจะมาก็มาได้นะครับ วิวกำลังดีเลย เดี๋ยว ผมจะมีเก็บภาพถ่ายสวยๆของเขื่อนห้วยหลวงให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีเก็บภาพไว้ด้วยแหละ มีถ่ายภาพไว้ถ่ายภาพวิวนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ไปดูกันเลย ตอนนี้ พ่อบอกว่ามีแผนต่อนะครับ คือ ไปสวนดอกไม้แบงค์เบญจมาศนะครับ ที่ อยู่ห่างจากจุดนี้นะประมาณ 14 กิโลเมตรนะเป็นที่เที่ยวอีกที่ ที่เที่ยวหนึ่งที่เหมือนกันในอุดรนะครับสวนแบงค์เบญจมาศนะครับ เป็นสวนดอกไม้นะครับ อยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณ 14 กิโลเมตร เดี๋ยวยังไงถ้าเกิด ถึงที่นู่นแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ไปกันเลย
ตอนนี้เราก็ออกจากเขื่อนห้วยหลวงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะมุ่งไปหน้าไปที่ สวนดอกไม้ที่อยู่ไม่ไกลนะครับ ประมาณสัก 15-16 กิโลประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณนี้ ตอนนี้เปลี่ยนพกลอครับ เปลี่ยนพกลอ เปลี่ยนพกลอให้ครับ ก็กำลังขับมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาก็ประมาณ
5 โมงกว่า
5 โมง 5 โมงครึ่ง
ใช่
ประมาณนี้
แต่สวนดอกไม้นี่นั้นจะปิดตอน6 โมงเย็น <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะไปทันหรือเปล่านะครับ ก็แต่มันก็อยู่ไม่ไกลจากนี่หรอกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อยู่ไม่ไกลจากนี่ประมาณ10 กว่าโล ตอนนี้เราออกมาก็ หลายโลแล้วแหละ
ครับ
จากสวนนั้นจากเขื่อนห้วยหลวงนะครับเขื่อนห้วยหลวงนะครับ เวลาปิดทำการก็6 โมงเย็นนะครับ เป็นสถานที่ราชการนะครับ เป็นสถานที่ราชการนะ เดี๋ยวยังไง พ่อฝากปิดคลิปนิดนึง
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเอ้ยไม่ใช่ปิดคลิปดิฝาก <laughs> กดหยุดคลิปนิดนึงเดี๋ยว
ติดเบรกติดเบรก
ถึงเขื่อนห้วยหลวงเอ้ยเขื่อนยังเกาะสวนดอกไม้
สวนดอกไม้
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีแล้วก็จะมีการเก็บภาพตามทางให้ด้วยนะครับว่าวิวเป็นยังไงอะไรแบบนี้วิวเมืองอุดรนะครับ
ครับ เดี๋ยวพอถึงสวนดอกไม้เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่
ครับ
เอาละครับตอนนี้ จากที่ขับ รถมานะครับ ก็ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับ เรามาถึงสวนพอดีนะครับแต่ไม่ใช่สวนแบงค์นะครับอันนี้เป็น สวนห้วยสำราญนะครับก็ น่าจะทดแทนได้เหมือนกันละมั้งเนี่ยครับ บรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะครับมีดอกไม้เหมือนกันแต่ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ดอกไม้แบบว่าสวนแถวๆนี้เขาฮิตมากเลยก็จะเป็นช่วง 3-4 เดือนที่แล้วที่แบบ ดอกไม้เขาขึ้นนะครับ ขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วคนแชร์ลงเฟซนะครับ อันนี้น่าจะหมดฤดูมันแล้วมั้งดอกไม้ก็เลยน้อยนะครับ น่าจะหมดฤดูมันแล้วแหละ แล้วก็ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ส่วนนี้ผมเคยมาแล้วทีหนึ่งเป็นช่วงที่ ดอกไม้ขึ้นพอดีนะครับก็โอ้ตอนมานี่ดอกไม้เยอะนะแต่ว่าตอนนี้ <laughs> หมดฤดูของมันแล้วนะ หมดฤดูของมันแล้ว อ๋อ เรามาถ่ายรูปเก็บภาพสักนิดหน่อยเดี๋ยวนิดนึงเราก็จะกลับกันแล้วนะครับกับพ่อ นะครับว่า จากนี้เข้าไปในตัวเมืองก็หลายกิโลอยู่นะเรากลัวว่ามันจะดึก เกินไปนะครับ นี่ มีต่อ มีสวน บรรยากาศดีนะผมว่า บรรยากาศดีเลยนะขึ้นเถียงนาครับ นั่งคุยนิดนึง ยังไม่มีคนนั่ง แค่ภาพ นี่เห็นไหมนี่พ่อผมเอง <laughs> พ่อผมเอง นะครับ เดี๋ยวยังไงเราเก็บภาพสวนดอกไม้ห้วยสำราญให้ดูนะครับเดี๋ยว ยังไงก็ต้องขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ไปนะครับสวัสดีครับโอ้ยลืมไปถ้านี้เป็นอันนี้คือคลิปแรกนะ <laughs> คือคลิปแรกอาจจะมีแบบผิดพลาดนิดนึงกล้องสั่นพูดไม่เก่งอะไรต้องขออภัยด้วยนะนี่เป็นคลิปแรกนะ เป็นคลิปแรกอยากลองทำดูอยากลอง ทำดูว่ามันจะ work ไหมอะไรแบบนี้ถ้า มัน work ก็ทำต่อ <laughs> นะครับยังไงก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ